รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทสตรี ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาสตรี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสร้างสังคมเสมอภาค ปราศจากการเลือกปฏิบัติ สตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดี มั่นคง ปลอดภัย
สตรีถือว่าเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศนะคะ ยิ่งถ้าได้รับโอกาสและได้รับการส่งเสริมศักยภาพ เชื่อว่าสตรีต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ รัฐบาลเองให้ความสำคัญกับสตรี ซึ่งถือว่าเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ จึงให้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเข้ามาส่งเสริมสนับสนุน แล้วก็ให้โอกาสแก่สตรีค่ะ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เปรียบเสมือนกองทุนแห่งลมหายใจของสตรี เพราะเป็นกองทุนเพื่อสตรีที่ยังขาดโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุน ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ และเงินอุดหนุนเพื่อพัฒนาศักยภาพของสตรีที่จะสามารถลดความเหลื่อมล้ำได้ในทุกมิติ
คือคำว่าทุนเนี่ยก็แปลว่ายังคงอยู่นะคะ มีทุนหนึ่งร้อย ทุนหนึ่งร้อยก็จึงต้องคงอยู่ แล้วก็หมุนเวียนไปให้เพื่อนๆที่จะได้มีโอกาสยืม หรือว่ากู้จากกองทุนอันนี้ไป แล้วก็ไปสร้างงาน สร้างรายได้ สร้างอาชีพ สร้างกำไรนะคะ ก็คือในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย ก็คือจนกระทั่งสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงระยะเวลา แปด เดือนเนี่ยทุกคนร่วมมือร่วมใจกันทั่วประเทศนะคะ เราเรามีหนี้ที่เกินกำหนดชำระวันนี้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ด้วยการเข้าไปช่วยเหลือนะคะ เพื่อนช่วยเพื่อน สตรีช่วยสตรีนะคะ ก็เป็นผลสำเร็จอย่างดียิ่งนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าพลังของสตรีทั่วประเทศเนี่ย ถ้าเรารวมตัวกันเนี่ย เป็นจะเป็นพลังที่สร้างชาติ สร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจ สร้างความมั่นคงให้กับชุมชนนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอให้รัฐบาลเนี่ยได้สนับสนุนให้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยนะคะ ได้อยู่กับสตรีไทย และเป็นโอกาสเป็นช่องทางนะคะ ให้สตรีไทยได้ต่อลมหายใจ ได้สร้างชีวิตสร้างชาติ สร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคงต่อไป
เรียกได้ว่าความสำเร็จและความเข้มแข็งของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่สามารถจะเป็นกองทุนแห่งลมหายใจของสตรีได้ค่ะ ทั้งการเปิดโอกาสให้สตรีนะคะ เข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อที่จะประกอบอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ ตลอดจนการพัฒนาศักยภาพเพื่อให้เกิดการยอมรับ สามารถที่จะเกิดความเท่าเทียมกันในสังคมได้ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะคะ สตรีก็จะได้รับประโยชน์จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และก็ทำให้คุณภาพชีวิตของสตรีและครอบครัวดีขึ้นค่ะ